เชิญเรียนเชิญไอเสียงอื่นเราถ่ายรูปน้ำไง
แม่เฒ่าสิครับนี่นะ
ครับ คุณแม่ระเบียบ
คุณแม่ บ้าน
เป็นผู้มีพระคุณที่ให้ผมไทยใต้ไทยขอนแก่นมาอยู่เมืองเลย
โอ้โอ้แม่เฒ่าเป็นไทเลยบ่ครับอาจารย์
แม่เฒ่าเป็นไทยบ้านติดต่อนี่ครับ
โอ้บ้านติดต่อนี่ครับ
บ้านติดต่อ แม่ยายคนนี้ก็ดีมากแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากที่เอารูปแม่มาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ตรงนี้แล้วเป็นการแสดงงาน
อื
ผมภูมิใจมากครับ
ม แล้วผู้เฒ่ามาเห็นรูปผู้เฒ่าไปล่ะนี่นะ
เห็นแล้วครับแล้วเราก็
โอ้ก็สิดีใจคักเนาะ
ดีใจแล้วครับแล้วเสียแล้วครับ
โอ้ยอาจารย์
อีหลีแล้วเสียแล้ว
เออ
วันที่23สิงหานี้จะครบรอบ3ปีที่แม่เสียไป
โอ้ โอ
แต่ก่อนที่ตอน้ที่ผมวาดนี่แม่ได้เห็น
แต่โอ้แต่แม่เห็นรูปแล้วโอ้ยเสียดายแต่แม่ยังไม่มาเห็น
แม่ได้เห็นแล้วแล้วก็รูปนี้ก็อยู่หน้าไฟด้วย
โอ้ โอ้ยคุณแม่รูปคุณแม่ได้มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมืองเลยได้สุดยอดครับผม
ได้เห็นรูปแล้ว คุณแม่ ระเบียบเทพพงศ์
อืม โอ้นอกจากอาจารย์จะร้องผมละเข้าใจแต่ว่าฮ้องเพลงเป็นอย่างเดียว
โอ้ยครับ
วาดรูปก็เป็น
ใจเย็น
โอ้นี่เนาะเพิ่นหัว้ศิลปะเนาะ
ได ครับผม
หัวศิลปะมักเก่งทางด้านนี้ครับทั้งดนตรี
ขอบคุณครับ
วาดรูป อันนี้ก็เป็นผลงานหลายๆคนแม่นบ่ครับอาจารย์ครับผม
แมนครับ
อืม
งานของศิลปินแต่ละคนอันนี้ก็ของคุณปุ้ยร้านตะโขน ร้านตะโขนที่ตรงสะพาน
อ๋อ
วิไลเทคนิค
อ๋อครับ
บ้านติ้ว ก็ทำเรื่อง
ร้านแต่คนที่เป็นร้านอาหาร
แม่ร้านกาแฟนะครับ
อ๋อ
แล้วเป็นเจ้าของร้านนั้นพร้อมแล้วก็
อ๋อ
ลายนี้จะมีลายในนี้จะซ่อนดอกฝ้าย ซ่อนผีตาโขน ซ่อนภูหอ ต้นดอกไม้แล้วก็ช้างที่เป็นช้างไทยเลยที่ในหลวงทรงประทับที่บน
อืมบนกระดึงครับผม
ภูกระดึง ครับก็รวบรวมไว้
อืมเป็นเรื่องราวของเมืองเลยว่าเท่าไป
ใช่ครับ
อืมครับ
มีผีบุ่งเต่ามีอะไรเรียกผีตาโขน
ครับผม
ก็รวม
อืมสุดยอด
สามารถสนับสนุนเสื้อนี้ได้
อืมครับ
แล้วก็เป็น
นี่ติดไล่ผ่าเพิ่นนี่ติครับผม
เสื้อ นี่ก็ไล่ผ่ากัน เสื้อรุ่นนี้ขายดีมาก
อืมครับผม อืมอันนี้เป็นผ้าที่เกี่ยวกับเรื่องราวเมืองเลยเลยนะครับผม ทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอย่างซ่อนอยู่ในผ้านี้นะครับอาจารย์
แมนครับ
สุดยอดครับ เอามันเป็นกระจกหรือเป็นอย่างไรทะลุไปพุ่นตี
โอ้ยางอ้อมไปพุ่น
โอ้ ต้องเข้าใจว่าเป็นกระจก โอ้แสดงว่าหลายห้องเติบครับผม
อันนี้เป็นห้องของพี่น้อยที่เป็นศิลปินที่ด่านซ้าย
อ๋อครับ
ก็งานชุดนี้อีกชิ้นหนึ่งตอนนี้อยู่ที่ TCDC ขอนแก่น
อ๋อครับ
นะครับไปแสดงที่ขอนแก่นเป็นอาร์ตทอย
อืม
อาร์ตทอยเขากำลังฮิตมากนะ
อืมอาร์ตทอยแบบติ
เป็นพัฒนาการของ ผีตาโขนอันนี้เป็นผีตากล้องมาสั่น
เออ
เป็นตากล้อง
<laughs> เป็น
ตากล้องนี้บ่แมนแต่ว่าข้างล่างเนี้ยเป็นกล้องถ่ายรูป
กล้องถ่ายรูปนะทีครับ <laughs>
ตากล้อง
เดี๋ยวไปเบิ่งห้องนั้นต่อนะครับอาจารย์